แอบดูได้ไหม
แอบแอบดูได้เลย อ่า เรามาที่น้องเบอร์สองกันก่อนเลยค่ะ
Keyword ของหนูนะคะคือการศึกษาค่ะ ในฐานะที่หนูเรียนเป็นครูนาฏศิลป์นะคะ การศึกษาไทยของเราสำคัญค่ะ แม้แต่วิชานาฏศิลป์ไทยที่คนหลายคนคิดว่าไม่สำคัญ แต่เราอย่าลืมนะคะ เราเป็นคนไทยเราควรที่จะรักษาความเป็นไทยค่ะ และถ้าการศึกษาดีนะคะ ขอให้ทุกคนสนับสนุนนาฏศิลป์ไทยของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่น้อง สิบเบอร์สิบห้าเลย
ค่ะสำหรับ keyword ที่เฟิร์นได้นะคะ ฆ่าตัวตายค่ะ
ฆ่าตัวตาย
ค่ะสำหรับเฟิร์นแล้วนะคะ ในเมื่อที่เราเกิดมาแล้วเนี่ย เราควรที่จะนึกถึงคุณพ่อคุณแม่หรือเห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บนโลกคนเดียว เรายังมีคนอื่นที่เป็นห่วง ดังนั้นเราจึงมีสติให้มากๆ แล้วก็อยู่เพื่อทุกคนเพื่อครอบครัวด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับ keyword ของเอิร์ธนะคะก็คือผู้หญิงไทย สองพันยี่สิบ ค่ะ แน่นอนยุคสมัยนั้นเปลี่ยนไปนะคะ ผู้หญิงในยุคนี้เนี่ยต้องมีความอ่า ความคิดที่ก้าวหน้า จริงๆแล้วเราอ่ะไม่จำเป็นที่ต้องให้แค่ผู้ชายเป็นทั้งชาวหน้านะคะ ผู้หญิงอย่างเราสามารถเป็นทั้งชาวหน้าได้ ในฐานะที่เอิร์ธเป็นครูนะคะ อีกทั้งเนี่ยเรายังต้องเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยนั่นเองค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายที่น้องหมายเลขหก
ค่ะสำหรับรถนะคะรถได้ keyword คำว่า เด็กค่ะสะสำหรับหนูนะคะสำหรับหนูเนี่ยเด็กเนี่ยคืออนาคตของชาติเลยก็ว่าได้ เราต้องให้การศึกษาเขาให้ความรู้แล้วก็ให้รู้ถึงสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ควรค่ะ แล้วก็เด็กๆนะคะ ก็จะโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ แล้วก็พัฒนาประเทศชาติของเราให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
ไปค่ะพี่แพรว
เลือกค่ะลูก
น่ากลัวไหมคะเนี่ย
นี่เบาๆลูกเบาๆอ่าเป็นอะไรเอ่ยเอ้าโควิดสิบเก้าอ่ะคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์
เบาๆเบาๆอ่ะค่ะ
โควิดที่ผ่านมา
โอเคค่ะแพรว่าโควิด สิบเก้า นะคะมันไม่ใช่แค่วาระแห่งชาติแต่มันเป็นวาระระดับโลกมันเป็นเหมือนกับมันเป็นมันเป็นวิกฤตทางด้านสุขภาพนะคะซึ่งแพรมองว่าถึงแม้ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะจะทำให้หลายๆคนได้รับผลกระทบในเชิงในเชิงที่ไม่ดีแต่แพรอยากให้ทุกคนนะคะมองในแง่ดีของมันด้วยนะคะเพราะว่ามันทำให้เรามีเวลาร่วมกับคนในครอบครัวมากขึ้นและที่สำคัญเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญกับเรามากแค่ไหนแล้วก็การที่เราป้องกันดูแลรักษาสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแค่ไหนสุดท้ายแล้วสิ่งที่แพรได้รับรู้นะคะได้ได้บอกกับตัวเองก็คือการที่ไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆแล้วถ้าเรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยอยากให้เรารู้สึกขอบคุณตัวเองไว้ค่ะ
อ่ะมาที่น้องเล็กของเรา คุณหมอพลอยนั่นเองนะคะ เลือกเลยค่ะ
หมอพลอยหมอพลอยก็อยากจะได้โควิดจังเลยค่ะ <laughs> นี่ก็จะเข้าสาย
อ่านี่ต้องเลือกค่ะ
อ๋อ
จะ
ลูก
ใช่ไหมคุณหมอ
เข้าสายอาชีพสุด
ไหนดูซิคุณหมอจะได้อะไร
โอ้ยคุณหมอจะได้อะไร
หมอได้อะไรคะ
โอ้ my god
โอ้โห อ่ะ
ผู้หญิงไทยยุค
อ่า
สองพันยี่สิบ
จัดเต็มเลยค่ะคุณหมอ
ค่ะสำหรับพลอยมองว่าผู้หญิงไทยยุค สองพันยี่สิบ เนี่ยนอกจากมีความสวยแล้วเราต้องมีความเก่ง แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คน อย่างปีนางสาวไทยปีนี้นะคะ เขาก็มีคอนเซปต์ที่ว่าคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาพลอยเชื่อว่าเนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่เป็นผู้หญิงไทยยุค สองพันยี่สิบพลอยเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนสามารถเป็นนางสาวไทยได้ เพราะว่าเราทุกคนชื่อหน้าว่านางสาวไทยค่ะ
อ่า
นางสาวไทย Miss Thailand
อันนี้ด้วยกันค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้กด้ไลค์อย่าลืมกดไลค์
โอ แอนนาจะบอกทุกคนนะคะว่าเด็กเนี่ยเป็นเยาวชนของชาติ อนาคตเขาจะเป็นเยาวชนของชาติค่ะ ดังนั้นนะคะ เราเนี่ยควรที่จะให้ความสำคัญกับเด็กเด็กไทยเป็นสำคัญเลย เพราะว่าถ้าเราเนี่ยส่งต่อเขาให้ความเท่าเทียมเขาในเรื่องของการศึกษาแล้วก็เรื่องอื่นๆทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องต่างๆที่เขาใฝ่ฝันเนี่ยก็ทำให้จะทำให้อนาคตของชาติเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ให้ชาติพัฒนาขึ้นด้วยค่ะ เพราะเด็กๆเลย
อ่าเลือกเลยค่ะอ่าโอเคแบบนี้อ่าการศึกษานะคะ เอาเลยเต็มที่เลยค่ะลูก
ค่ะ การศึกษานะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ถ้าเราเรียนสูงนะคะ เรามีความรู้นะคะ เราจะสามารถนำความรู้เนี่ยมาพัฒนาศักยภาพของตัวเองได้ค่ะ และจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่า จบแล้วก็ต่อยอดในหลาย ๆ ด้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า
ได้อะไรเอ่ย
ผู้หญิงไทย สองพันยี่สิบ ค่ะ สำหรับมีนมินว่ามองว่าผู้หญิงไทย สองพันยี่สิบ ทุกวันนี้ก็คือผู้หญิงไทยทุกคนสามารถทำในสิ่งที่เราอยากทำได้ ก็คือเมื่อก่อนนะเราจะมองว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นช้างเท้าหลัง แต่ทุกวันนี้ผู้หญิงสามารถเป็นผู้นำได้แล้ว เหมือนกับการที่เรามาประกวดทุกวันนี้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็คือ ก้าวข้ามผ่านความเป็นแบบว่าเออเป็นผู้หญิงเนี่ยจะทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ก็ก้าวในเมื่อก่อนนะคะ แต่ทุกวันนี้คือเราสามารถทำได้ทุกอย่างแล้วก็คือมีความสามารถหลากหลายมาก สามารถทำอาชีพได้หลากหลายด้วย ทุกวันนี้ก็เห็นว่าผู้หญิงเนี่ยมีความเก่งมากยิ่งขึ้นค่ะ
เหมือนรอบ final เลยเนาะแบบเลือก <laughs> เลือกคำถามอ่านได้มาแล้วค่ะ
ใช่ อ่า เปิดเลยค่ะ อะไรเอ่ย
คิดต่าง
คิดต่างอ่า
อ่าหยกเชื่อว่าคนปัจจุบันนี้นะคะ เรามีความคิดที่เป็นของตัวเอง เราสามารถคิดต่างได้ค่ะ แต่ในภายในการคิดต่างของเรานั้น เราจะต้องคิดในสิ่งที่ดี คิดในสิ่งที่ควรนะคะ และต่อให้เราคิดต่างมากแค่ไหน เราก็ไม่ควรจะแตกแยกและอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขค่ะ
อ่า เลือกได้เลยค่ะ
ตั้งนะโมก่อนไหมเนี่ย
อ่า ได้อะไรเอ่ย การฆ่าตัวตาย
สำหรับกิฟแล้วนะคะ การฆ่าตัวตายอ่ะกิฟอยากให้ทุกคนคะเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนค่ะ เหมือนกับ keyword ของเวทีนี้ค่ะนั่นก็คือภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองก่อนค่ะ ใช่กิฟอยากแบบคุณสามารถทำอะไรได้อีกเยอะแบบสามารถพัฒนาได้ใช่ค่ะ คุณลองมองไปย้อนกลับไปว่าเฮ้ยทำไมคนพิการเขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ใช่ค่ะ แล้วก็แบบ คุณลองย้อนกลับไปว่าเฮ้ยถ้าเราแบบกลับมาเป็นคนใหม่หรือว่ากลับไปมองแบบหาอะไรที่ทำที่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขดูอะไรประมาณใช่ค่ะ
We have to choose? Ooh.
You first.
Okay. Okay, I'm excited actually. <laughs>
Yeah, can you?
Thank you.
Can I see? Can we open it now?
Oh my god.
Oh, mine is การศึกษา which is education. Um, education in Thailand, I think there are a lot of room that we can improve. First of all, I think what we need to focus on right now is uh, everyone get the full access to education so that uh, we can actually develop our country and develop our society forwards. What is your keyword?
Oh, my keywords is uh, เด็ก or kids. Uh, in my perspective, I believe that a kid is a uh, our future in the society. So I think like your keyword, education is very important for the kids. So I believe that we should support the kids for our next future. And what's your keyword?
So for me, it's like it. Me, I think like everyone needs to give a hope and give everyone encouragement. For me, I think everything is uh, they have a own way. We have to like uh, give give encourage to other.
Yeah.
Yeah.
Keywords. Oh my God. That's why. That's Oh my God. I'm so excited. This feels like on audition day. This feels like audition day.
Education.
Education. I really, really like this word. Thank you. So personally, I feel like, do I have thirty second or forty-five? thirty second or forty-five?
Yeah.
<laughs>
Uh, I think like thirty.
thirty second, okay.
thirty seconds.
I believe that sexual sexual education is one of the most important issues that we should be be focusing right now. A lot of young girls are being told to stay behind their shadows or not, we're not allowed to be, say what they believe in. And there's a lot of organizations that are already making use of or, um, sexual education. And if I were to become Miss Thailand, I will use this platform and work with those organizations and make sexual education more known to young girls, such as Health to Pass or Teenet dot com. I would like to make use this kind of organization. Organization. I would like to work with them, yes.